สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเราจะมานำซันเนอร์นิทานเรืองกาและนกหยุงสุธานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้านั้นเสิญทานหับฟังพร้อมกันเลยแต่ปางกนกาและนุกหยุงล้วนแต่มีคนซี้ข้าวปอ้อคือกันอยู่หมามือนึง สับทางซ้องพบกันนกหนุงว้าวโตก่าว่าเอื้อเอืยอฟุ้งหนกทางไล่ล้วนแต่มีข้นงามงามพวกเห่าพัดมีข้นซี่ข้าวแนวนี้เมื่อไปลิ่นนำมูพวกเห่าคือตางมูเท้นกหนุงว้าขึ้นอีกว่าไกงามโยนข้นคนงามโยนแตงไดเอื้อยเอื้ พวกเฮาพากันไปห้าหนำซี่มาย,ยอมเถาะกาก็ตกลงเฮ็นดีนำต่อมากากับนุกยุงโก็พากันไปซซกห้าหนำซี่หมาได้ไล่สนิทกาเป็นผู้เตมข้นเฮ่นุกยุงกอนมันเอาเจอซาเตมข้นทุกเส้นของนุกยุงย่างละเอียด กาเตมฮูบเดือนมีดาวล้อมเป็นสี่เลื่องเลื่อมหมดตัวและคอข้องมันก็เตมสี่เขี้ยวส่วนทีงามกว่ามูแมนห้างเมื่อเทิ่งข่าวนกหนุงเตมเฮกกานกหยุงก็เตมซี่ดำแซกข้าวปีกทางซ่องเป็นซี่เลื่องห้างเป็นซี่มุย นกยุงห้าก็เต็มค้นคอห่ากาด้วยซี่ดำบางเอิญกาได้ยินเสียงมู่ห้องอ,อ,อีกอีกอีกมันคิดว่าคือจะมีุนฆ่ามูอยู่กานี้กูจะไปคาบเอาไส้มูมากินจักโค้งก่อนคิดดังนั้นกาก็บอกนกยุงว่าเต็มไว้ไวได้บ่ต้องละเอียดปันเดอก็ได้ดอก แต่นกยุงก็แต้มด้วยความทุนเทียงเสียงหมู่ฮ้องสัมผัสดังแห่งขึ้นกว่าเก่าก่ยิ่งฮวอนใจและเว้าว่าแต้มไวๆเอาน้ำซี่ลวาดใส่บาดเดียวโลดหรือทอกสะโลดก็ได้นกยุงเว้าว่าเอื้อยอดทนอยู่ดีๆแม่ค่อยจะแต้มให้แล้วในตอนบายนี้ มื่ออื่นเอือยใจอยู่ทางแตงโตไปกินมันจึงจะแซบละโบ่กาบอฟังความมีแต่บอกนกยุงทอกซี่ลวดสโลดนกยุงเจอหายเลยเวาวา่าคันสั้นก็ตามเจ้าลดยากให้แล้วไหวก็เฮ็ดเอาเองพอได้ยินแนวนั้นกาบกคิดยั่งไล่เลยกระโดดเข้าสามนำซี่ดำทันที นับเป็นนั้นมาต้นโตข้องกาจึงดำปีป้ปีจนฮอดปัจจุบันนี้หมาฮอดนี่นิทานเรื่องกาและนกหยุงก็จบทานคิดว่านิทานเรื่องนี้มีเนื้อหนาซองแซงเท่งยัง่งสำหรับคนพวกเฮาดีก็มีพฤติกรรมคล้ายคือกับตัวละครในนะเรื่องนีโบ มันมีพ่นดีและพ่นเสียแนวได้ข้อห้ทานเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้พวกเฮาฟังเด้อข้อขอบใจข้อมูลแจ้งสถาบัานค้นควาวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬา ในคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำสนเสนอรวรรณคดีพื้นเมืองหล่าประเภทอื่นๆสู่ทานฟังอีกวังวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตาม ก่อนแจ้กกันมื่อนี้อย่าลืมกด subscribe กดไล k e like, กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อได้เดอ้อทานจึงจะได้หับความหูและข้อมูลดีๆจจกพวกเราเป็นประจำแล้วพบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี